ดวงเด่นทั้ง 12 ราศีประจำเดือนตุลาคม 2567 มาดูกันว่าแต่ละราศีดวงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรทั้งการงาน การเงิน ความรักสำหรับชาวราศีเมษชาวราศีเมษนั้นช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ ใครๆก็อยากรู้จักและเข้าหาคุณ ข่าวดีสำหรับคนโสดที่เดือนนี้อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยให้คุณได้ศึกษา คนมีคู่ช่วงต้นเดือนมีทิศทางที่ดีมีความโรแมนติกในด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกมีความมั่นคงมีเงินเข้าเยอะแถมปากพารวยช่วงนี้เก็บเกี่ยวให้ดีเพราะการเจรจาต่อรองของคุณเป็นต่อมากในด้านการงานยังได้เรื่อยๆมีชิวบ้างอู้บ้างแต่สุดท้ายก็สามารถเคลียร์งานค้างได้ช่วงนี้งานยังไม่มีอะไรโดดเด่นนักแต่ก็ไม่ได้มีเรื่องให้เครียดทุกอุปสรรคผ่านไปได้อย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีพฤษภชาวราศีพฤษภนั้นช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือมีเรื่องที่เกิดขึ้นแบบทันทีไม่มีการแพลนมาก่อนรวมถึงเรื่องเซอร์ไพรส์ด้วยอุปสรรคในเดือนนี้มีเข้ามาบ้างแต่เคลียร์ได้เรื่องเงินให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายจะมีค่าใช้จ่ายเงินก้อนที่คุณไม่ได้วางแผนเอาไว้โชคลาภถ้ามีจะมาแบบปุ๊บปั๊บรับโชคเช่นกันส่วนด้านความรักคนโสดจะได้คนอายุมากกว่าเข้ามาพัวพันคนมีคู่ฝ่ายที่อายุมากกว่าจะทำเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องงานมีการเปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับชาวราศีเมถุนชาวราศีเมถุนนั้นช่วงนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนดีแต่อยู่เบื้องหลังแบบไม่เปิดตัวในช่วงกลางเดือนไปแล้วคุณจะมีโอกาสใหม่ๆมีไอเดียหารายได้เสริมแต่ต้องเจรจากันสักพักก่อนจึงจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนในด้านความรักเดือนนี้ไม่มีอะไรหวือหวาเน้นปรึกษาหารือและค่อยๆปรับกันไปคนโสดก็อาจจะต้องให้เวลาตัวเองและทำความเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นเรื่องงานในเดือนนี้คุณเองก็มีงานเข้าเยอะงานเดิมยังแก้ไม่หมดงานใหม่ก็เข้ามาทำให้การจัดการอาจจะไม่เป็นไปตามทิศทางที่วางไว้ด้านโชคลาภการเงินเป็นอีกส่วนที่ยังไม่เด่นมากสำหรับชาวราศีกรกฎเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปบางคนจะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นดังนั้นไม่ควรลุ่มหลงและมีสติกับปัจจุบันเรื่องความรักอาจจะยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควรบางคนมีโอกาสต้องห่างจากคนรักและต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งในการกลับมาเจอกันอีกครั้งคนโสดควรทำความเข้าใจในความต้องการของตัวเองและไม่ควรเร่งรีบใจร้อนมากเกินไปในด้านโชคลาภยังไม่เด่นรวมถึงเรื่องการเงินที่มีเหตุต้องใช้จ่ายแบบไม่ได้แพลนและคุณเองก็อาจจะไม่ได้เต็มใจจ่ายแต่เลี่ยงไม่ได้สำหรับชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์นั้นเดือนนี้คุณอาจจะมีจุดกล้าๆกลัวๆไม่ค่อยมั่นใจเวลาอยู่ในวงสังคมคุณต้องเตรียมความพร้อมให้ดีก่อนจะทำให้มั่นใจมากขึ้นในเรื่องงานช่วงนี้อาจจะต้องเก็บตัวทำตัวอยู่โดดเด่นไปจะทำให้มีคนคอมเมนต์ได้ในด้านความรักต้องระวังคำพูดคำจาเพราะจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้โดยง่ายโดยเฉพาะคนมีคู่ คนโสดอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึง ช่วงนี้อาจจะมีคนไม่จริงใจเข้ามาเยอะ แต่ในเรื่องโชคลาภทางด้านการเงิน พอมีบ้างจากทรัพย์สินที่อยู่อาศัยและรถยนต์สำหรับชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์นั้น เดือนนี้ connection ที่อายุมากกว่าจะช่วยเหลือคุณ แม้จะมีอะไรแลกเปลี่ยนกันบ้างก็ตาม เรื่องงานเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งคุณสามารถจัดการมันได้ดียิ่งขึ้น ในด้านความรัก เดือนนี้ก็ยังคงมีการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง บางคนมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในชีวิตความรัก เปลี่ยนคู่ เปลี่ยนคนรักก็เป็นได้ คนโสด คนที่เข้ามาก็อาจจะหายไป ไม่ใช่คู่แท้ อาจจะไม่ต้องหวังมากเกินไป ในด้านการเงินก็พอจะได้บ้าง แต่ต้องใช้ความพยายามและความอดทน และใช้ปากในการต่อรอง คุณก็จะสำเร็จได้อย่างแน่นอน สำหรับชาวราศีตุล ชาวราศีตุลนั้น ช่วงเดือนนี้มีความโดดเด่นในเรื่องความมั่นใจในตัวเอง เหมือนมีแสงออร่าที่เปล่งประกายขึ้นมา รวมถึงการเจรจาที่ทำให้คุณมีความสำเร็จได้โดยง่าย เรื่องงานจะมีผลงานที่มีความโดดเด่นดีเยี่ยม ในช่วงกลางเดือน เรื่องโชคลาภจะโดดเด่นขึ้นมา มีโอกาสได้เงินก้อน ได้เงินแบบไม่ทันตั้งตัว หรือรวมถึงการได้ของขวัญสุดพิเศษ หรือโอกาสดีๆเข้ามา ด้านความรักยังไม่มีอะไรโดดเด่นมาก แต่ก็มีความเข้าอกเข้าใจช่วยเหลือกัน คนโสดยังต้องใช้เวลาอีกนิดนึง ถึงจะเจอคนที่ถูกใจสำหรับชาวราศีพิจิก จะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว การตัดสินใจที่รวดเร็ว ต้องระวังความผิดพลาด เรื่องงานช่วงนี้ต้องรอบคอบให้มากเป็นพิเศษ เรื่องของความรักสำหรับคนโสด อาจมีคนแนะนำให้รู้จักที่เป็นผู้ใหญ่ ลองเปิดใจดูก็ไม่เสียหาย คนมีคู่มีดีบ้าง งอนบ้าง เป็นเรื่องปกติ อาจจะไม่ได้ตามใจกันทุกเรื่องสักพักจะเข้าใจซึ่งกันและกัน เรื่องโชคลาภการเงิน ส่วนใหญ่จะมาจากคนใกล้ชิด เพื่อนฝูง connection และมีเกณฑ์ลงทุนปุ๊บปั๊บ ศึกษาข้อมูลให้ดีจะได้ไม่เสียเปรียบสำหรับชาวราศีธนู ชาวราศีธนูนั้น โชคลาภมีเข้ามาบ้างคำพูดศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ ได้การเงินจะได้มาจากเพื่อนฝูง คุณมีเกณฑ์จะได้ลงทุนจากการชักชวนของเพื่อนฝูง และจะมีผลกำไรดีในด้านความรัก ก็ยังมีจุดที่ต้องเฝ้าระวังสำหรับคนมีคู่ เพราะมีความอ่อนไหวสูง คนโสดเองก็ต้องไม่ใจร้อน ค่อยๆดู ค่อยๆเลือก จะดีที่สุด ในด้านการงานอาจจะต้องมีติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มาก แน่นอนว่ามากคนก็มากความ ดังนั้น คุณต้องระวังการสื่อสารที่ผิดพลาดและนำมาซึ่งความวุ่นวายในภายหลัง ต้องมาตามแก้ไข สำหรับชาวราศีมังกร เรื่องของโชคลาภในเดือนนี้ จะได้โชคจากอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัย โชคลาภมีความโดดเด่นมาก แต่อย่างไรก็ตาม คุณต้องวางแผนการเงินให้ดี เพราะมีโอกาสที่จะต้องจ่ายเงินก้อนเยอะเช่นกัน ในด้านการงานช่วงนี้อาจจะไม่โดดเด่นมาก เน้นพูดคุย เจรจา หว่านพืชไว้ก่อนแล้ว ค่อยมาเก็บเกี่ยวผลผลิตอีกครั้ง ในด้านความรักก็มีโอกาสที่คนที่มีเสน่ห์หน้าตาดี เข้ามาอยากทำความรู้จักคุณ คนมีคู่ก็เช่นกัน ช่วงนี้มีแง่งอนบ้าง แต่แป๊บๆเดี๋ยวก็หาย เรื่องงานคุณจะมีงานเพิ่มให้ทำ คุณจะได้โชว์ศักยภาพที่มีช่วงนี้ คุณก็เลยจะยุ่งๆอยู่ไม่น้อยสำหรับชาวราศีกุมอาจจะมีข่าวดีเรื่องทายาทด้วย ในเรื่องของงานมีความโดดเด่น แม้งานจะเยอะแต่หากมองเป็นเรื่องที่ดีคือคุณทำได้และทุกคนก็เห็นในความสามารถของคุณ จึงสั่งงานนี้ให้ทำในเรื่องของความรักยังไม่มีอะไรที่โดดเด่นขึ้นมาทุกอย่างเป็นปกติ ไม่หวือหวา คนโสด ค่อยเป็น ค่อยไป อาจจะมีเหงาบ้าง แต่ถ้าโฟกัสที่งานเดี๋ยวสักพักก็จะผ่านไปได้สำหรับชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนั้น ช่วงนี้คุณอาจจะมีความสับสนในตัวเองรวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ที่ทำให้คุณยังตัดสินใจได้ยากขึ้น ช่วงนี้ปิดวาจาก็จะช่วยให้คุณสลัดความตึงเครียดต่างๆ ออกไปได้ ความรักช่วงนี้มีพูดคุยกันบ้าง ปรึกษาหารือแก้ไขปัญหาบางอย่าง คนโสดก็ยังแฮปปี้ในแบบของที่เป็นตัวเอง เรื่องโชคลาภพอมีบ้าง แม้จะไม่โดดเด่นนักและอาจจะมาในลักษณะของโอกาสบางอย่าง แต่อยู่ที่ว่าคุณจะรับหรือไม่รับเท่านั้นเอง